จริงเหรอครับไม่จริงเหรอครับไม่จริงเหรอครับ คนโคราชก็ยังช่วยกันอยู่ครับนี่ครับดูตัวอย่างครับนี่คนโคราชรักจริง ไม่ทิ้งกันครับนี่
พี่คิดว่าอยากให้ท่านสุวัจน์คุณเทวัญทำอะไรให้กับโคราช
ก็ตอนนี้นะ พาสวัสดิ์ขึ้นไทยลีกก่อนครับอันดับแรกเลยอันดับก้าวแรกเลยครับ
เดี๋ยวมันเข่านี่มันคืนแน่นอนนี่มันคืนแน่นอน มันขึ้นแล้วนี่เอาอันใหม่ดีกว่า มันขึ้นแล้วไทยลีกขึ้นแล้ว
มันจะต้องมีอะไรอยู่ครับอันใหม่
ต้องเอาใหม่ๆที่มีขึ้นใหม่ๆเอา
ก็ต้องการที่ว่าโคราชต้องการอันนี้คือเศรษฐกิจมันไม่ดีต้องการให้บูมเรื่องการท่องเที่ยว นะครับซึ่งท่านสุวัจน์ท่านเทวัญก็ ผมว่ามีส่วนร่วมเยอะแล้วก็ไอ้ Geopark อะไรพวกนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวมีพืชสวนโลกใช่ไหมฮะ ใช่ครับผมคิดว่าโคราชเราจะบูมขึ้นอีกเยอะเลยครับ ยังไงก็คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันครับ
พี่ชื่ออะไร
เพราะว่าความคิดของคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่ามันจะได้มาผสมผสานกันครับจะได้มีการพัฒนามากขึ้นนะครับ ผมนพดลครับฝั่งตรงกลางครับ ครับ
ชาติพัฒนามาตั้งแต่สวัสดิ์แคทอยู่ดี2มาช่วยผมก็ทุ่มเททั้งกายทั้งใจ
ทำไมจะเชื่อมโยงสวัสดิ์แคทเนี่ย
นี่แหละผมพยายามจะ ดึงแฟนคลับซึ่งเคยเป็นหมื่นกลับมาแล้วอันนี้ จะเป็นฐานเสียงได้ถ้าเรา เอาใจไปซื้อเขาเอาใจ ใช้ใจ
ใช้ใจ
ใช่ครับใช้ใจ
ใจอย่างเดียว
ใจอย่างเดียวครับอย่างอื่นไม่ได้ครับซื้อใจใจอย่างเดียว
ตอนนี้เราทำมากน้อยขนาดไหน
ก็ผมถือว่าระดับหนึ่งแต่ผมว่ายังน้อยไปเนาะอยากให้ทำอีกนะครับ ก็ การที่เราต้องรับฟังพยายามที่จะ เวลาหาเสียงเนี่ยอยากให้เป็นแนวทางเดียวกัน นะครับไปด้วยกัน going together ไปด้วยกัน เนาะผมน่ะอยากให้ท่านสุวัจน์น่ะปาฐกถาเพราะว่าวันที่ท่านปาฐกถาที่ โรงแรม วันนั้นผมไปในนามสมาคมศิษย์เก่าอาสา ผมเนี่ยประทับใจแล้วผมนึกว่าโอ้โห
เราฮึดสู้น่ะเราจะไม่สูญพันธุ์ นะเพราะว่าเราก็อยากให้ท่านกลับมาสร้างโคราชให้โคราชเป็นชาติพัฒนาเหมือนเดิม คืออยากจะให้กำลังใจท่านคือเราไม่ต้องยอมแพ้คือที่เราแพ้เนี่ยแพ้กระแส
แพ้กระแส
แพ้กระแสค่ะคืออยากให้ท่านกลับมาพัฒนาโคราชให้เศรษฐกิจโคราชมันดีให้ชาวโคราชยอมรับท่านให้ได้ ว่าท่านมาบูมโคราชขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้โคราชกลับมาเป็นชาติพัฒนาเหมือนเดิม อย่างพวกพี่เนี่ยใจรักชาติพัฒนา ถ้าทุกวันนี้ถ้ากรีดเลือดออกมาแปลเป็นอักษรมันจะเป็นชาติพัฒนาเลยเพราะพวกเรารักชาติพัฒนามาก อยากให้โคราชไม่มีพรรคอื่นเข้ามาเหยียบอยากให้เป็นของโคราชอย่างเดียวอย่างชาติพัฒนาอย่างเดียว นะคะคืออยากให้ท่านมา พัฒนาโคราชเหมือนเดิมที่ท่านเคยทำไว้ตั้งแต่สมัยนาชาติ ตั้งแต่สมัยที่มาทำ เขื่อนลำแซะที่มาทำบ่อขยะที่มาทำสนามกีฬา 80 องศา สมัยก่อนนี่บูมมาก คือพี่อยากให้ท่านกลับมาเหมือนเดิม ไม่ห่างเหินเหมือนทุกวันนี้มีแต่คนว่าท่านโคราช ไม่มีชาติพัฒนาเพราะท่านสุวัจน์ไม่ลงมาเหยียบโคราชไม่มาพัฒนาโคราชกระแสมันมาแบบนี้ ทีนี้อยากให้ท่านอ่ะคือลงพื้นที่ สู้ใหม่ ค่ะ สู้อีกครั้งหนึ่ง รับรองได้ 100% ว่าแน่นอนท่านจะต้องมาแน่นอน เพราะตอนนี้คือโคราชทุกที่ ที่ผู้ที่จะอยากให้ชาติพัฒนากลับมา มวลชนทุกที่ ทำไมท่านไม่กลับมาอีกทำไมท่านไม่กลับมาสู้ อยากให้ท่านกลับมาสู้อีกสักตั้งหนึ่ง เพื่อที่คนโคราชจะได้มีกำลังใจ อย่างพวกพี่อ่ะจะได้มีกำลังใจเรามีท่านสุวัจน์อยู่แล้ว เรามีในใจอยู่แล้ว เราสู้เต็มที่อยู่แล้ว คือเราช่วยท่านเต็มที่อยู่แล้ว แต่ มันแพ้กระแสมันมาตรงนี้แหละ
ยังสู้กันอยู่
คือ จะยังสู้กันอยู่ขออย่างเดียว
แล้วคุณเทวันเนี่ยแล้วคุณเทวันเรา
อยากให้ท่านเทวันกลับมาสู้ใหม่